อันนี้ยืนยันได้เลยเพราะว่าการที่เราหมักฟางทำให้เราประหยัดปุ๋ยอะไรเงี้ยมีส่วนเนอะ
ก็ของผมเอาดินไปตรวจแล้วเนี่ยอินทรีย์วัตถุผมเนี่ย3.5ถึง3.8
อืม ค่ะ ถือว่าเยอะอืม
ก็ถ้าพูดทันทีถ้า3.5ขึ้น3กว่าขึ้นเนี่ยมันเป็น
นะ
organic matter แล้ว
อ๋อเหรอคะเป็นออร์แกนิกเหรอ
แล้วก็ ฟอสฟอรัสก็มีสูง
ค่ะ
โพแทสเซียมก็มีสูงค่า
อ๋อ
pH ก็ 5.6 อะไรพวกนี้มันคือต้องเอาดินไปตรวจวิเคราะห์เป็น guideline หน่อย แล้วเราก็ได้เอามาบริหารต่อได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็เราดูต้นข้าวอ่ะจริงๆแล้วชาวนาดูต้นข้าวรู้ถ้าเกิดเราหว่านข้าวแล้วไม่กินปุ๋ยเนี่ยแสดงว่าดินเราก็เริ่มมีปัญหา
ค่ะ อืม
แต่ชาวนาส่วนมากก็ไม่ยอมเข้าใจว่าดินเรามีปัญหาก็แต่แก้ไม่ถูกทางคือมีการโยนเพิ่มต้นทุน
อืม ใส่ปุ๋ยเพิ่มไปอีกเออใช่ไหม
แต่ถ้าเราทำ ใช่มันก็ไม่กิน
อ๋อ
มันก็ไม่กินปุ๋ยมันก็ไม่กินปุ๋ยเพราะดินเรามันถูกล็อกไว้ถูก
แล้วพี่มีคำแนะนำยังไงบ้างคะตรงนี้
บางที จริงๆแล้วถ้าน้ำไม่กินปุ๋ยต้องถ่ายน้ำคาดเทือกแล้วถ่ายน้ำไม่ได้
ไถ
ถ่ายน้ำ
นะถ่ายน้ำออกไป
ใช่
แล้วก็
แล้วเติมปุ๋ยมันถึงจะนั่นบางทีเหมือนกับว่าเราคนโบราณ สังเกตไหมว่าเวลาน้ำมา น้ำบ่ามาทีข้าวปลาจะงามเลย
ค่ะค่ะ
น้ำมันจะพัดพาสิ่งสกปรกไป
เออ เอออืมค่ะเหมือนล้างล้างไปเลย
ใช่น้ำมันก็จะผ่านแต่เราทำไม่ได้บางทีก็สมัยตอนหลังๆนี่จะขุด
ค่ะ
เอาน้ำขึ้นทางเอาลงทางขุดเอาน้ำขึ้นต้นนาแล้วก็ทำทางลงปลายนาน้ำทิ้งอ่ะพอเข้าใจไหมเหมือน
ค่ะ ค่ะนึกออกนึกออกค่ะ
หรือว่าเอาน้ำขึ้นท้ายนาเปลี่ยนทางน้ำขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ลาดลงมา
ค่ะ
คือเพื่อให้ดินมันจืด
โอ
เพราะว่าบางทีเวลาวิทน้ำดันเข้าไปเนี่ยความสิ่งสกปรกมันอยู่ปลายนามันเลยน้ำที่ขึ้นทีหลัง
้ อ๋อค่ะ
ก็จะดันหนีไป
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเราปลูกพืชด้วยดินเนี่ยเราต้องดูแลดินเป็นหัวใจหลัก
ค่ะค่ะ
อย่างนี่ผมก็เคยหว่านปอเทืองหว่านอะไรพวกนี้ผมหว่านปอเทืองก็หว่านอะไรก็หว่าน
อ๋อเหรอคะ ค่ะค่ะ อืม
เลยถ้าดินดีอ่ะอะไรก็ชนะไปครึ่งแล้วถ้าดินเราสมบูรณ์ดี
อืม ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่เยอะ
ใช่ถ้าใส่ปุ๋ยไม่กินเนี่ยมันต้องโทษดินแหละ
อืม
โทษดินล็อกไว้อะไรไว้
ค่ะค่ะ ก็วิธีที่แนะนำคือว่าเราล้างถ่ายน้ำออกไปแล้วเอาน้ำใหม่เข้ามา
ใช่
อันนี้คือวิธีส่วนหนึ่ง
ถ้าทำได้
อ๋อค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าปัญหาของดินถ้าดินที่จะเป็นปัญหาถ้าสำหรับภาคกลางเนี่ยยิ่งแห้งยิ่งตาย
อืม อืม
ยิ่งแห้งยิ่งเข้มข้นยิ่งเค็ม
อ๋อค่ะ
บางทีหลังจากน้ำที่ว่าเจอปัญหาเรื่องน้ำเค็มแล้วเนี่ยบางคนใส่ยูเรียเยอะๆตายหมดเลยค่ะภายนาตายหมด
อ๋อเห็นข้าวไม่งามก็ใส่ยูเรียไปอีก
ใช่เร่งก็เร่งความเค็มให้มันยูเรียมันก็เค็มดินเดินก็เค็ม
อ๋อ อ๋อค่ะ แล้วนอกจากถ่ายน้ำแล้วมีอีกอย่างอื่นไหมคะเผื่อว่าเพื่อนๆได้ทำตาม
ก็คือเขาหว่านข้าวไปแล้วถ้าเขาไม่หว่านมาข้าวไปแล้วก็ทำเทือกแล้วหว่าน หรือคาดเทือกแล้วถ่ายน้ำคาดเทือกแล้วถ่ายน้ำมันก็ช่วยลดความเค็ม
ทำได้ อ๋อ แต่ถ้าหว่านไปแล้วก็
หว่านไปแล้วมันจะค่อนข้างแก้ยาก
ต้องอาจจะรอบหน้าใช่ไหมอ๋อค่ะ
ก็คือลองเอาดินมาเอาดินปลายนาไปลงไปต้องตรวจดิฮะทางว่ามันจะมีความเค็มมีอะไรต้องตรวจดิน
ค่ะ อ๋อค่ะอ๋อโอเค
เหมือนกระเพาะอาหารไม่กินเนี่ยเรากินอะไรเข้าไปมันก็ไม่ได้ออก
ค่ะ
ดินก็เหมือนกระเพาะอาหารของพืช ถ้ากระเพาะอาหารมันถูกล็อกไว้ถูกอะไรไว้มันก็
ค่ะ
ไม่สามารถจะกินได้
อืม อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เจตเดี๋ยวให้แพลนดู
เนี่ย อันนี้ก็นี่ก็ยากแล้วดินมันจะสีค่อนข้างจะเป็นสีดำดินมันจะ
อืม ค่ะ
นะ ภาคกลางมันจะเป็นดินเหนียวสีดำจะเป็นดินเหนียวสีดำซะมากกว่าดินเหนียว
อืมค่ะค่ะใช่ใช่
นะ
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนดินทางโน้นนะ
อืม อย่างดีอย่างนี้ก็เป็นนิดเดียวแต่ว่าไปตรวจแล้วถือว่ามีอินทรีย์วัตถุในระดับเกือบเกือบเป็นออร์แกนิกใช่ไหม
เด็กว่า
อินออร์แกนิเตอร์
นะ ค่อนข้างสูงค่อนข้างสูง ผมไม่เผาฟางมานาน
โอ้ก็ถึง ค่ะค่ะ
ถ้าเผาฟางมากๆเนี่ยดินมันจะไม่
อืม อืม
มีอินทรีย์วัตถุเยอะก็ไม่มีที่อยู่ของอากาศไม่มีที่อยู่ของปุ๋ยที่อยู่ของน้ำอะไรพวกเนี้ยไม่มี
อืม อืม ค่ะค่ะ